บรรยากาศสองมื้อที่แล้วนะคะพี่น้อง มื้อนี้ได้พาลูกๆกินข้าวกินน้ำ แล้วก็จะไปส่งลูกที่โรงเรียนนะคะ น้องมะนาวนะคะ น้องแตงโมเอื้อยเพิ่นก็ขึ้นรถรับส่งไปโรงเรียนแล้วนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่น้องมะนาวก็ให้เพิ่นอาบน้ำแต่งตัวนะคะ จะไปส่งน้องมะนาวที่โรงเรียนนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆก็เป็นอึมครึมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงพายุเข้านะคะ ก็นะคะ ให้กำลังแฮงใจกับพี่น้องของเฮานะคะ ที่หม่องใดที่น้ำหลายๆก็ระมัดระวังเอาเด้อค่ะเด้อนะคะ ก็ซ่อยเหลือกันไปเนาะค่ะเนาะนะคะ ภัยธรรมชาติเฮาบ่สามารถที่จะรู้ได้เลยนะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนใด เพราะฉะนั้นฟังข่าวสารดีๆนะคะ แล้วก็เตรียมตัวรับมือให้ได้ให้ทันเหตุการณ์เนาะนะคะ พอมาฮอดโรงเรียนแล้วนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็จอดให้น้องมะนาวไปโรงเรียนนะคะ นี่นะคะ แบบนี้เป็นสิ่งที่ต้องเฮ็ดทุกมื้อนะคะพี่น้องนะคะ เห็นบ่ มีการท้วงอีกว่า เร็วๆจะสวัสดีแล้วเพิ่นว่านะคะ พอส่งน้องมะนาวมาจากโรงเรียนแล้วนะคะพี่น้อง หากับข้าวกับน้ำแล้วเด้อบาดเทื่อนี้นะคะ มีแต่บักแตงนะคะ บักแตงที่ปลูกไว้ข้างบ้านนี่แหละค่ะพี่น้อง มาเก็บ เก็บไปตำนะคะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีแนวกินนะคะ แนวกินแนวอยากเฮาก็อยู่ข้างบ้านข้างเฮือนนี่ล่ะค่ะพี่น้อง คันแม่นว่ามันก็พอได้เล็มอยู่เนาะค่ะเนาะนะคะ แม่น้องมะนาวตำบักแตงหน่วยสองหน่วยก็อิ่มนะคะพี่น้องนะคะ เห็นบ่ ปลูกไว้ก็พอได้กินเด้อค่ะเด้อนะคะ เป็นบักแตงที่ปลอดสารเคมีเนาะค่ะเนาะนะคะ เห็นบ่ นี่นะคะ หน่วยบักแตงหวานหวานนะคะพี่น้อง เฮาปลูกเองนะคะ ก็จะมีแมงเจาะแหน่นะคะพี่น้อง ก็ธรรมดาเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเนาะนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมากินข้าวนะคะ เป็นปิ้งไก่ที่มันเหลือจากลูกๆนะคะ กินบ่เบิดนะคะ แม่น้องมะนาวก็กินส่ำนี้นะคะ เพราะว่ากินผู้เดียว
ตำบักแตงนะคะพี่น้อง ง่ายๆ มาค่ะ มาแซ่บๆนำกันข้าวเช้า ปิ้งไก่นะคะ ปิ้งไก่จากลูกๆกินแต่เช้าไปโรงเรียนนะคะ มันเหลือมาก็นี่ล่ะพี่น้อง กินผู้เดียวนะคะพี่น้อง กินแบบง่ายๆเนาะ แซ่บคือเก่าค่ะ
อยากบอกพี่น้องว่าบักแตงหวานหวานนะคะพี่น้อง เอามาตำหวานกรอบคักนะคะ บักแตงที่เฮาปลูกเองนะคะ มื้อนี้จะตัดบรรยากาศมาช่วงแลงๆเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มื้ออื่นมีงานบุญนะคะ แม่น้องมะนาวกับยายนะคะ ยายก็คือแม่น้องมะนาวเองนะคะ จะพากันเฮ็ดบุญไปให้พ่อใหญ่นะคะ ก็คือเฮ็ดให้พ่อนั่นเองนะคะ
ก็คือเป็นการชักผ้าบังสุกุลนะคะ แม่น้องมะนาวก็จะมาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นนะคะ พอเฮ็ดต้มปลาไว้แล้วนะคะ ก็จะมากินข้าวแลง มื้อนี้เป็นผัดกะเพรานะคะ แล้วก็ตำบักแตงนะคะ มื้อนี้ย่ามานำนะคะ ย่ามากับพ่อเพิ่นนะคะ มาเล่นกับหลานนะคะพี่น้อง พอเช้าขึ้นมานะคะพี่น้อง สิ่งของที่เฮาเตรียมไว้เฮ็ดบุญนะคะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง เฮาก็เตรียมเสื้อผ้า หมอน ผ้าห่ม อิหยังต่างๆ นะคะ เฮาสิเอาไปเฮ็ดบุญให้พ่อนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวบ่ฮู้ว่าเอิ้นถูกบ่นะคะ เพิ่นเอิ้นชักผ้าบังสุกุลนะคะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดบุญไปให้พ่อ แล้วก็ญาติทั้งหลายนะคะ เป็นปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปนำนะคะพี่น้อง นี่นะคะ เฮาก็มีพี่น้องของเฮานะคะ บ่ได้บอกคนหลายดอกค่ะ แต่ว่าพี่น้องก็หลายเติบอยู่นะคะพี่น้อง เพราะว่าเป็นครอบครัวที่มีพี่น้องหลายเนาะนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ได้มีโอกาสเฮ็ดบุญให้พ่อก็ดีใจนะคะ ที่อย่างน้อยเฮาก็ได้เฮ็ดไปให้พ่อนะคะ ถึงแม้ว่าพ่อได้จากไปประมาณ 3 เดือนกว่าๆ แล้วนะคะ ใจก็อยากคิดฮอดคือเก่านะคะ อยากให้พ่อไปอยู่ในที่ที่สบายที่สุดนะคะ พอมาจากวัดนะคะพี่น้องนะคะ บรรยากาศในเฮือนอาจจะมืดแหน่เด้อค่ะเด้อนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ก็พาผู้เฒ่าผู้แก่นะคะพี่น้อง มากินข้าวกินน้ำนะคะพี่น้อง ก็พากันเมี้ยนล้างถ้วยล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่น้องมะนาวก็จะมาพันด้ายต่อนะคะพี่น้อง เฮ็ดตุงต่อนะคะ เป็นด้ายที่เฮาซื้อมานะคะ ก่อนที่เฮาเอามาเฮ็ด เฮาก็ต้องมาพันใส่ขวดไว้ก่อนนะคะ เวลาเอามาใช้มันจะง่ายนะคะ มื้อนี้ก็จะเข้ามาทักทายพี่น้องส่ำนี้นะคะ มื้อนี้ดีใจหลายนะคะ ที่มีโอกาสได้เฮ็ดบุญให้พ่อจ้า